ถ้าหากว่าเราต้องการลบกระเบื้องนะครับ เราสามารถทำการเลือกที่กระเบื้องได้เลย แต่ในกรณีที่ตัวกระเบื้องเป็น pattern line ที่สลับกันนะครับ อาจจะต้องเลือกหลายครั้งนะครับ เพราะว่ามันกรุ๊ปกันเพียงแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็เลยมีวิธีการลบที่รวดเร็ว โดยการกด Ctrl L นะครับ ก็คือเป็นการลบจาก layer เราสามารถทำการหา layer ที่ตัวกระเบื้องใช้นะครับ ก็ถ้าต้องการเลือกกระเบื้องพื้นนะครับ ก็ถ้าต้องการลบกระเบื้องพื้นนะครับ ก็เลือก layer ที่เป็นกระเบื้องพื้นนะครับ แล้วก็กด delete ทิ้ง แล้วก็กดโอเคนะครับ ตัวกระเบื้องก็จะหายไปเลยทันทีนะครับสำหรับชิ้นม็อบที่เหลือนะครับ เราสามารถใช้ชิ้นม็อบชิ้นเดิม เพื่อทำการปูกระเบื้องได้ ก็กลับมาที่หน้า 2D นะครับ แล้วก็ทำการเลือกชิ้นม็อบทำการปูกระเบื้อง pattern ใหม่นะครับ แล้วก็ลายกระเบื้องชิ้นใหม่ได้เลย แล้วก็ทำการเลือกนะครับตัว layer ชุดที่เราต้องการนะครับ หรือว่าทำการ create ชุดใหม่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการกด floor เหมือนเดิมเพื่อทำการปูก็ในกรณีที่มองไม่เห็นวัตถุนะครับ ก็สามารถไปเปิดตา layer ได้นะครับ เท่านี้นะครับก็จะลบกระเบื้องได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ปูชิ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ